เข้าใจแล้วชัดยัง
ตายแล้ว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 
แต่ยืนนิ่งนะยังใหญ่
แฟนเข้าประตูเข้ามาเข้าประตูที่บินเข้ามาแล้วเลี้ยวขวาจะมีบันไดเลื่อนลงมาจะเจองานเลย โค้งมาแล้ว ถ้าถึงแล้วลงมาจะเจอลิฟต์แล้วทักมาบอกว่าเราโทรหาเลยว่าเจอลิฟต์แล้วเดี๋ยวเดินไปรอหน้าลิฟต์ พอมาเก็ตที่เข้าประตูที่บินเข้ามาใช่ไหมแล้วเลี้ยวขวาจะมีบันไดเลื่อนที่เดินลงมาเลยเดินมาแล้วจะเจอลิฟต์แล้วเจองานเลย เดินไปหาลิฟต์
คุณหนูทุกคนส่งเสียงดังๆมาหน่อยได้ไหมนะครับคุณหนูทุกๆคนที่อยู่กับเราตรงนี้ แล้วก็ lucky fan ทั้ง 30 ท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมอาร์ตกฤษณะครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับ แล้วก็ต้อนรับทุกคนเข้าสู่กิจกรรมสุด exclusive ในวันนี้ครับ นี่คือ D-nee X Tops Exclusive Meeting with Gemini Fourth เย้ ทุกคนครับวันนี้น่ารักมากๆอยากจะขอบคุณมากๆจริงนะครับมากันอย่างเนืองแน่นวันนี้เฮ้ยก็เป็นวันพิเศษด้วยใช่ไหมวันนี้ 25 ธันวาคมตรงกับวันคริสต์มาสด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครับ D-nee ของเราก็อยากจะมอบของขวัญวันคริสต์มาสให้กับทุกๆคนนะครับด้วยสองหนุ่มที่น่ารักและก็ฮอตที่สุดแห่งปีนี้ก็คือน้องเจมีไนน์และก็น้องโฟร์ทนั่นเองนะครับเอาล่ะสำหรับวันนี้นะครับแน่นอนว่าเดี๋ยวจะมีกิจกรรมความสนุกมินิคอนเสิร์ตหรือจะเป็นมินิเกมต่างๆให้เราได้มาร่วมสนุกไปกับสองหนุ่มวันนี้นะครับและที่สำคัญอย่าลืมฝากแฮชแท็กกันก่อนเลยนะครับกับแฮชแท็ก D-nee Tops X Gemini Fourth นั่นเองนะครับเก็บโมเมนต์หรือว่าถ่ายรูปถ่ายวิดีโออย่าลืมฝากแชร์ลงบนโซเชียลมีเดียกันด้วยนะครับผมก่อนที่จะไปพบกับเจมีไนน์โฟร์ทนะครับพี่อาร์ตขออนุญาตสั้นๆเลยอยากจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ D-nee กันก่อนเลยนะครับเพราะว่า D-nee ของเราครับเป็นผู้นำผลิตภัณฑ์ที่ดีและอ่อนโยนที่สุดเพื่อลูกน้อยนะครับหนึ่งในความภาคภูมิใจของบริษัท Neo Corporate จำกัดมหาชนนะครับซึ่งเป็นบริษัทชั้นนำด้านสินค้าอุปโภคคุณภาพระดับมาตรฐานสากลครับ D-nee นะครับยอดขายอันดับหนึ่งผลิตภัณฑ์ดูแลผ้าที่คุณแม่วางใจการันตีความสำเร็จในการเป็นแบรนด์ในดวงใจของคุณพ่อและก็คุณแม่นะครับด้วยการคว้ารางวัลมากมายจากสื่อชั้นนำตลอดปี 2023 ที่ผ่านมานะครับได้แก่ 6 รางวัลใหญ่จาก The Asian Talent Award 2023 นะครับทั้งกลุ่มผลิตภัณฑ์สบู่เหลวอาบและสระ Baby Lotion นะครับผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มเด็กซึ่งถือเป็นแบรนด์ที่ได้รับรางวัลมากที่สุดในปีนี้ด้วยนะครับรวมทั้ง 4 รางวัลใหญ่จาก Amarin Baby and Kids Award 2023 โดยเฉพาะนะครับในกลุ่มผลิตภัณฑ์ซักผ้าเด็กที่ได้รับโหวตเป็นอันดับที่ 1 ในดวงใจต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 ครับตอกย้ำการเป็นผลิตภัณฑ์กลุ่มออร์แกนิกที่คุณพ่อและคุณแม่วางใจในคุณภาพอย่างแท้จริงด้วยนะครับแล้วก็ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้ครับบนเวทีของเรานะครับนี่ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์อาบน้ำสีม่วงในงานของเรานั่นคือผลิตภัณฑ์นะครับซีรีส์ใหม่ D-nee Organic Sweet Dream Smile Booster Series นะครับมาพร้อมกับพลังความหอมจากเทคโนโลยีใหม่ Sweet Dream Tech ครับมอบกลิ่นหอมผ่อนคลายผ่านการทดสอบ Hypoallergenic Test นะครับไม่ทำให้แพ้หรือระคายเคืองนะครับแล้วก็เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของสาวๆยุคใหม่ที่ชอบผลิตภัณฑ์ที่มีความอ่อนโยนเพิ่มความผ่อนคลายนะครับเด็กก็สามารถใช้ได้วัยรุ่นอย่างเราๆก็สามารถใช้ได้ดีเลยนะครับแล้วก็จะมาครบครันกับทุกผลิตภัณฑ์ครับทั้งสบู่เหลวอาบและสระสูตรปรับปรุงใหม่ครับแล้วก็จะมากับทุกผลิตภัณฑ์ที่เป็นเพิ่มความสบู่เหลวอาบและสระสูตรปรับปรุงใหม่ที่เพิ่มความนุ่มชุ่มชื้นให้กับผิวและผมนะครับผลิตภัณฑ์ซักผ้ากำจัดคราบฝังลึกด้วยเอนไซม์สกัดจากธรรมชาติผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มช่วยให้ผ้าหอมนุ่มลดกลิ่นอับชื้นแล้วก็ยังมีส่วนผสมของสารให้ความนุ่มจากธรรมชาติช่วยถนอมเส้น ใหญ่ยืดอายุการสวมใส่นะครับและจะมีผลิตภัณฑ์โลชั่นนะครับล็อกผิวให้ชุ่มชื้นได้อย่างยาวนานเนื้อซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็ baby oil ครับเนื้อ oil ใสบริสุทธิ์ซึมซาบไวไม่เหนียวเหนอะหนะเรียกว่าครบจบในซีรีส์เดียวสำหรับสาวๆหรือคุณหนูทั้งหลายก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับรู้จักผลิตภัณฑ์ของ D-nee กันแล้วนะครับตอนนี้พร้อมจะเจอกับสองหนุ่มหรือยังทุกคน เสียงเบามากพร้อมหรือไม่พร้อม และตอนนี้ถ้าโอเควันนี้สนุกมากจริงๆแล้วก็ได้เห็นความน่ารักของเจมีไนน์แล้วก็น้องโฟร์ทแบบโอ้โหสุดๆคนวันนี้
ครับ
happy มากนี่ขนาดขาเจ็บอะยังแบบ
สุดๆครับ
energy ล้นเหลือ
ครับ
ชอบมากชอบมาก ทุกคนเจมีไนน์โฟร์ทบอกว่าอยากถ่ายเซลฟี่กับทุกคนได้ไหม
อ่า
มาเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
ได้
ตรงไหนดีตรงนี้
ตรงกลางเลยเดี๋ยวกลับมาอัดเนาะโอเค
ได้เลย น้องดีนี่ได้ไหมครับ
น้องดีนี่ด้วยเนาะเดี๋ยวรบกวนพี่ช่างภาพของเราด้านบนเลยนะครับ โอเค มาเซลฟี่ด้วยเซลฟี่ด้วยเดี๋ยวก่อนนะสัญญาณระวังนะฮะ
โอ้ ระวังตกเวที
ระวังระวังตกระวังตกนะครับ
ดีนี่ดีนี่บังอ่ะดีนี่
มีที่บัง
ยังไงอะอะไรอะ
ขอโทษขอโทษโอ้ขอโทษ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 
ทำไมอะ
ขอโทษขอโทษ
โอ้ ย ค่อยๆลงค่อยๆลงนะค่อยๆลงนะค่อยๆลง
โอ้ ระวังระวังระวังเออ
ดูสิ
โอ้ดีนี่ขาสั้นด้วย
เนี่ย
ร้องไห้แล้วโดนว่าร้องไห้เลย
เขาเขินเขาเขินโฟร์ทเขาเขินน้องดีนี่เขาเขิน
อุ้ยติดพุง
อย่าเศร้าเยอะอย่าเศร้าเยอะเดี๋ยวเขาเขิน
เนี่ยโฟร์ทเขาดูแลดีมากนะขนาดบางคนเปิดน้ำเปิดฝาไม่ออกนี่มันเปิดให้เขาเลย
แฟนคลับตัวยง
โอเคเดี๋ยวขอเรียกเป็นกล้องหลักก่อนนะฮะ โอเคมองกล้องตรงกลางนะทุกคนคุณหนูทั้งหมดนะครับ ทางผู้บริหารด้วยนะครับแล้วก็ทุกท่านนะฮะ เห็นหมดเลยนะเห็นหมดเลยนะเห็นหมดเลยนะ โอเค นี่เอามองกล้องตรงกลางขอรอยยิ้มก่อนเลยโอเค กดไลค์หน่อย mini heart แล้วก็ boost รอยยิ้มได้ทั้งบ้านเย้ โอเคนะคะ ขอหนึ่งกล้องขอหนึ่งกล้องขอหนึ่งกล้องโอเคมองกล้องตรงกลางนะครับ โอเคนะ mini heart หน่อย mini heart หน่อย เย้น่ารักมาก แล้วก็เดี๋ยวเรามี วิดีโอที่อาร์ตพูดว่าเจมีไนน์โฟร์ททุกคนก็ว่าดีนี่โอเคไหมพร้อมนะครับเอาให้ดังที่สุดนะดีนี่แล้วก็เฮ้แบบนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วเจมีไนน์โฟร์ท เย้ เย้ อยากอยู่ด้วยอยากอยู่ด้วยเย้ โอเค ขอบคุณนะครับขอบคุณมากฮะ
เออ
สนุกมากสนุกมาก enjoy มากเอาล่ะ
ไปยังไงล่ะเนี่ยดีนี่
นี่ เนี่ย ฮะ
ช่วยน้องเลย
ขอให้น้องช่วยน้องหน่อยช่วยน้องหน่อย
โอ้โหน้องก็ไม่ได้ตัวเล็กๆอุ้มก็ไม่ได้
โอ้โหติดลำโพงน้อง
แล้ว ดูแลทุกอย่างจริงๆ
มาแล้ว ไป
โอ้
โอเคน่ารัก
ใครให้นมน้องเนี่ยสงสัยน้องกินเยอะหน่อย
โอเค
โอเค
โอ้วันนี้สนุกมากเลยอัปเดตผลงานกันหน่อยเจมีไนน์โฟร์ท
ครับ
จะมีอะไรให้เราติดตามยังไงบ้างครับ
ครับก็ปีหน้าเดี๋ยวจะมีซีรีส์ครับซีรีส์ชื่อว่า My Love Make Up ครับเขียนรักด้วยยางลบครับก็จะเริ่มถ่ายกันแล้วอีกไม่กี่อาทิตย์นี้แล้วก็เดี๋ยวจะ
ครับผม
on ปีหน้าให้ทุกคนได้ดูกันแน่นอนครับแล้วก็จะมี
โอเค รอติดตามเลย
ผลงานเพลง
ใช่
ของคุณคืออะไรครับ
ของผมคืออยู่เฉยๆก็น่ารักครับใช่
เอ้ย
แล้วของเจมีไนน์ก็คือ
เอาอะไรว่ามา
นี่
เดี๋ยวจะมีเพิ่มอีกแน่นอนครับปีหน้าก็อยากให้
ครับผม
รอฟัง
ติดตามกันแล้วกันครับ
เนาะ หา
เพราะมาก
เพราะ
จริง
ยังไม่ได้ออกเลย
ยังไม่ทันฟังเลย อ๋อหมายถึงเพลงที่อยู่ พอไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน
โอเค
จริงๆแต่ว่าสองคนนี้เป็นคนที่ร้องเพลงเพราะมากนะครับ จริงร้องเพลงดีมาก อย่างการร้องเพลงจำเป็นต้องมีไมค์ส่วนหัวใจคุณหนูจำเป็นต้องมีคุณนะครับ
เออ
สุดยอดเลย
ดีไหม
ครับผมขอมุกพี่กลับบ้านแล้วพี่
ได้เลย
เก็บไว้
โอเคนะครับแล้วก็ฝากดีนี่นิดหนึ่งให้สองคนฝากดีนี่กับชาวหนูทุกคนครับ
ได้เลยครับ ครับก็ฝากดีนี่ด้วยนะครับก็เป็น เรียกว่าอะไรคอลเลกชันใหม่นะครับก็อยากให้ทุกคนลองไปใช้กันเพราะว่าใช้ได้ทั้งหัวทั้งตัวใช้ได้ two in one เลย
Head to toe เลย
ใช่เลยใช้ได้ทั้งหมดเลยแล้วก็ไม่ระคายเคืองด้วยหอมด้วย
ครับผม
ใช่ครับหอมด้วยหวังว่าจะไม่เป็นการร่วมงานครั้งสุดท้ายครับ
ได้ไหม มาอีกได้ไหมฮะ มาเป็นแพ็ค3คนได้ไหมฮะ ขออนุญาตไปด้วยนะครับผมโอ้โหวันนี้สนุกมากๆและขอบคุณทั้งคู่นะครับทุกคนส่งใจกับเจมีไนน์โฟร์ทด้วย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับ
บาย
โอเค สนุกมากสนุกมากเดี๋ยวให้น้องๆลงไปพักผ่อนด้านล่างได้เลยนะขอบคุณนะ เจอนะปอขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาละครับวันนี้สนุกมากๆเลยนะครับก็อย่าลืมฝากกันด้วยสำหรับแฮชแท็กของเรา D-nee Tops X Gemini Fourth นะครับแล้วก็สำหรับ Lucky Fan ทั้ง 30 ท่านนะครับเดี๋ยวจะได้รับของที่ระลึกนะฮะของทางดีนี่ด้วยนะฮะก็สามารถติดต่อรับของที่ระลึกได้ที่ตรงบริเวณจุดลงทะเบียนโต๊ะด้านหน้าได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณ Lucky Fan ขอบคุณคุณหนูทุกคนนะครับขอบคุณท่านผู้บริหารด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามนะทุกช่องทางของทางดีนี่ไทยแลนด์ของเรานะครับรับรองว่า